สวัสดีครับ พบกับ Ford 77 Fast Trick นะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะพามาชมเรื่องของการปรับตั้งเกียร์นะครับ ว่าการใช้เกียร์เดินหน้าของเราแล้วเนี่ยใช้อย่างไรนะครับ ซึ่งในแบบวันนี้นะครับเราก็ใช้เจ้า FX4 Max Bi-Turbo นะครับ ซึ่งในเกียร์รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,000 จะมีด้วยกัน 10 เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในเกียร์ออโต้ตัวนี้ครับเราสามารถปรับตั้งจำกัดแล้วก็เข้าเป็นเกียร์ manual ได้นะครับทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยนะครับ ครับสำหรับการใช้งานเกียร์นะครับ เราจะมีด้วยกัน 3 รูปแบบนะครับ 1 เลยก็คือจะเป็นเกียร์ D นะครับเกียร์ D 2 จะเป็นเกียร์ S หรือเกียร์สปอร์ตนะครับ และ 3 ก็จะเป็นเกียร์ manual shift นั่นเองครับ ใช้งานอย่างไรนะครับ ในเกียร์แรกก็จะเป็นเกียร์ D นะครับ หลายๆท่านก็ใช้งานกันคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับเจ้า Ford Ranger ใน FX4 Max หรือว่ารุ่นอื่นๆเองนะครับ ก็จะมีการปรับการใช้งานเกียร์ คือเราสามารถที่จะจำกัดจำนวนเกียร์ได้นะครับ ซึ่งรถคันนี้มีด้วยกัน 10 เกียร์นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เกียร์ D แล้วนะครับ ก็ให้ผู้ขับขี่นะครับ ลองกดปุ่มบวกดูนะครับ เมื่อกดปุ่มบวกปุ๊บเนี่ย หน้าจอเขาจะแสดงในหน้าจอฝั่งซ้ายนะครับ ขึ้นมาด้วยกัน 10 เกียร์ ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถที่จะจำกัดเกียร์ก็คือสามารถกดลบมาได้นะครับ คำถามต่อมาคือเราจะใช้มันตอนไหนใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับหลักๆแล้วนะครับ เราก็จะสามารถใช้เวลาเราลงเขานะครับ ซึ่งตามป้ายบอกทางเนี่ยบอกว่าให้เราใช้เกียร์ต่ำใช่ไหมครับ แต่เราจะรู้ได้ไงว่ารถเราอยู่เกียร์อะไรและรถเราเกียร์ต่ำจริงหรือไม่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถมาจำกัดเกียร์ได้ด้วยตัวเราเองในโหมดเกียร์ D นะครับ เข้าไปปุ๊บกดบวกนะครับ เพื่อให้โชว์ขึ้นมาทั้ง 10 เกียร์ก่อน และจากนั้นเราก็เลือกเกียร์ต่ำที่เหมาะสมนะครับสำหรับผมแล้วนะครับใช้เกียร์ต่ำอยู่ประมาณสักเกียร์5นะครับ ให้เขาวิ่งแค่ 5 เกียร์ รถก็จะทำการนะครับเข้าเกียร์ใช้งานได้แค่ 5 เกียร์ก็คือ 1 2 3 4 5 5 4 3 2 1 แบบ automatic เหมือนเดิมครับ ในโหมดต่อมาครับก็จะเป็นโหมดเกียร์สปอร์ตนั่นเองครับ การดึงมาเกียร์สปอร์ตเนี่ยก็คือดึงมาอีก 1 ล็อกจากเกียร์ D นั่นเองครับ ดึงมาปุ๊บ เข้าไปปุ๊บก็จะเป็นเกียร์สปอร์ตนั่นเองครับ เกียร์นี้เราจะใช้ในการที่เราต้องการ performance ของรถหนักๆนะครับ รอบเครื่องที่จี๊ดจ๊าดนะครับ แล้วก็คันเร่งที่ เบา sensitive นะครับ ตอบสนองรุนแรงนั่นเองนะครับ แต่ข้อควรระวังเลยก็คือในตัวนี้นะครับ ถ้าเราขับขี่ในเมืองมาในโหมดสปอร์ตนะครับ เวลาที่เราชะลอตัวรถมันยังไม่ drop ความเร็วให้เราเลยนะครับ ไม่ drop รอบเครื่องให้เราเลย แต่มันจะ คารอบไว้เพื่อให้เรา boost คันเร่งไปต่อนั่นเองครับ เพราะนั้นเนี่ยก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกันด้วยในเกียร์สปอร์ตนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับ เอ๊ะ แต่สังเกตว่าทำไมมันไม่มีตัว M หรือ manual โชว์ที่หน้าจอใช่ไหมครับ เพราะมันอยู่ในโหมดเกียร์ S นั่นเองนะครับ เมื่อเราดึงมาที่เกียร์ S แล้วเราอยากควบคุมเกียร์ด้วยตัวเองนะครับ ให้เราไปกดปุ่มบวกลบบริเวณหัวเกียร์ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บหน้าปัดทางขวาเรานะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นกราฟิกในรูปของรอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็โชว์ตัวเลข ว่าเราอยู่เกียร์อะไรนะครับ มาเริ่มต้นตั้งแต่จุดหยุดนิ่งก็จะเป็นเกียร์ 1 ก่อนนะครับ เมื่อเราต้องการเข้าเกียร์ 2 เราก็กดบวกตรงบริเวณหัวเกียร์นะครับ รถก็จะรอให้เราสั่งเข้าเกียร์นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ไปจนถึงเกียร์ 10 เกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่กดบวกนะครับ รถก็จะลากรอบไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็มีหน้าที่เข้าเกียร์ให้เขาด้วย เป็นเหมือนเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ในรูปแบบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นออฟโรดเองหรือว่า on road เองนะครับ ที่ผู้ขับขี่ต้องการเค้นสมรรถนะเค้นรอบเครื่องให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่การถอนเกียร์นะครับ เราก็ง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเราเบรกรถก็จะทำการถอนเกียร์ให้อัตโนมัตินะครับ เป็นการคำนวณตามรอบเครื่องที่เหมาะสมนะครับ เพื่อรักษา สภาพของเกียร์นะครับ ให้ได้ใช้กันนานๆนั่นเองครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ การใช้เกียร์ก็หวังว่าเราก็ไปใช้ได้อย่างสนุกและก็ถูกต้องด้วยนะครับ ครับก็ได้เรียนรู้การใช้งานของเกียร์เดินหน้าเจ้าตัวนี้กันไปแล้วนะครับ หวังว่าผู้ใช้งานเองหรือว่าผู้ที่กำลัง จะตัดสินใจนะครับ ออกรถตัวนี้ครับก็เป็น ข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็หวังว่าผู้ที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับ จะสามารถนำทริคตัวนี้ไปใช้ได้อย่างเหมาะสม และก็สนุกกับการขับขี่มากยิ่งขึ้นครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ Ford เพชรเกษม 77 นะครับ แล้วก็ ใต้คลิปด้านล่างนะครับ จะมีลิงก์ Line Official เพื่อ Add Friend มาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ จะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ที่รอคุณอยู่ทุกๆเดือนครับสำหรับวันนี้ผมดลชนะสอนก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ